โอเค ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ channel เกมกาวๆกันอีกครั้งเนาะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับการรีวิวในส่วนของตัว STEPN วันนี้มาในหัวข้อเรื่องระบบ tokenomic ของเกมนะครับ เกมจะไปได้ไกลขนาดไหน แล้วก็เพิ่งอัปเดตในส่วนของตัวBinance Smart Chain รวมไปถึง Solscan นะครับ chain เดิมของเขาระบบเหรียญผลิตออกมาเยอะไหม เกมจะไปได้ไกลขนาดไหน เดี๋ยวมาวิเคราะห์ tokenomic กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe Channel เกมกาวๆนิดนึงเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตในส่วนของตัว Distance Stat ต่างๆ ของตัวหน้าเว็บกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย ระยะทางที่เขาวิ่งก็ปาไปเกือบเกือบ หมื่นล้านแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะก็หน่วยเป็นเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคาร์บอนเขาทำการลดคาร์บอนไปถึง 600,000 เป็นกิโลนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็แคลอรี่ก็ 500 กว่าล้านแล้วนะครับ รวมไปถึง member ก็จาก 100,000 กว่าๆปาไปถึง 200,000 แล้วนะครับ ในส่วน Discord แล้วก็ในส่วนของตัว Twitter นะครับ ตรงนี้ก็ปาไปที่ 300,000 นะครับ roadmap ปัจจุบันนะครับ อัปเดตในส่วนของ Multi Chain Upgrade นะครับ เป็นในส่วนของตัว Binance Smart Chain นะครับ สามารถเข้ามาเล่นได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เบื้องต้นก็สลับตัว roadmap แล้วก็ตัว stat ต่างๆ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปเรามาอัปเดตในส่วนของตัวราคาเหรียญนิดนึงเนาะ จากที่ห่างหายไปนานนะครับ สำหรับตัว GMT นะครับ เหรียญ Governance ของเขานะครับทำจุดสูงสุด อยู่ที่ประมาณ 120 กว่าบาทเนาะ ตัวนี้ก็ปัจจุบันก็ลงมาที่ 108 นะครับ ก็ถือว่าพุ่งขึ้นสูงพอสมควรเนาะ จากคลิปแรกๆที่รีวิวไปนะครับ โอเค มาถึงตัว GST นะครับ ขอดูก่อนเนาะ ทำสถิติสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 183 นะครับ ณ ปัจจุบันก็พุ่งขึ้นมาถึง 174 เนาะ24 ชั่วโมงล่าสุดก็บวกไปแล้วที่ประมาณ 9%นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ ก็ปัจจุบันก็ราคาก็ to the moon ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตก็จะทำ new high ไปเรื่อยๆ ก็สังเกตได้เลยว่ามีคน ใช้ GST GMT กันเข้าเยอะมากขึ้นเนาะสำหรับ ตัวเกมที่มีการอัปเดต ถ้าจะซ่อมรองเท้าก็ใช้นะครับ แล้วอัปเกรดรองเท้าอัปเกรดอะไรต่างๆ เขามีการนำ GMT เข้ามาร่วมด้วยเนาะใน patch ล่าสุดของเขาสามารถ ไปดูในส่วนของตัว whitepaper ของเขาได้เนาะตัวนี้ครับผมนี่ครับ อัปเกรดล่าสุดจะมีในส่วนของตัวการอัพรองเท้านะครับ อะไรต่างๆที่ใช้ GMT นะครับ มาเผาเหรียญมากขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว tokenomic ทั้ง 2 เหรียญนิดนึงนะครับ ว่า supply เป็นยังไงเนาะมาทวนนิดนึงก็ GST นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 60 ล้าน GST นะครับ supply เป็น Unlimited Supply นะครับ สามารถมิ้นขึ้นมาได้เรื่อยๆเนาะเป็นเหรียญ earn ของตัวเกมเองนะครับ แล้วก็หน้าปัจจุบันก็มีอยู่ 60 ล้านที่สร้างขึ้นมาเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Solana นะครับใน Marketplace หรือว่าการ swap อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้เนาะอยู่ 20 ล้านนะครับ แล้วก็ฝั่งของ Binance Smart Chain นะครับ อีก 20 ล้านเนาะก็มิ้นในส่วนของตัวพวก swap ต่างๆ Raydium เนาะรวมไปถึง Binance Smart Chain ด้วยเนาะ Pancake Swap ในส่วน Liquidity Pool นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการล็อกไว้สำหรับ สำรองกองทุนต่างๆเนาะสำรองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการ cross chain หรือว่าการ bridge ข้าม chain ด้วยในอนาคตนะครับ ระหว่าง chain Solana แล้วก็ Binance Smart Chain เนาะอนาคตอาจจะ bridge ข้าม chain กันได้เนาะตัวนี้ก็สามารถ ไป bridge ได้ ตัวนี้ใครอยากข้าม chain Binance มา Solana อย่างเงี้ยครับก็ bridge เหรียญข้ามกันมาได้ตัวนี้โอเค ในส่วนของตัว GST นะครับ ตัวนี้เนาะสำหรับ Solana Address ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมมาให้ดูเนาะปัจจุบันมีประมาณ 30 ล้านนะครับ ก็ตามโทเค็นที่เขาบอกเนาะแล้วก็ฝั่งของ Binance Smart Chain 30 ล้านนะครับ นี่ครับ โอเค ก็ปัจจุบันก็มีอยู่ 60 ล้านที่ทำการมิ้นขึ้นมาสำหรับตัว GST เนาะแล้วก็ GST ก็ มีการ burn ยังไงบ้างเนาะก็ ไว้มิ้นรองเท้านะครับ ซ่อมรองเท้า level up ต่างๆ gem อัปเกรดรวมไปถึงการ unlock ของ Socket Gem ด้วยเนาะตัวนี้ก็ใช้ GST ทั้งสิ้นเลยนะครับ ในการ เผาเหรียญนะครับ ตรงนี้ โอเค ในส่วนของ GMT Limit Supply ทั้งหมดอยู่ที่ 6,000 ล้านนะครับ ตัวนี้เนาะตัวนี้ครับเนี่ย6,000 ล้านนะครับ ตัวนี้ ปัจจุบันก็มี 6,000 ล้านที่เขามิ้นขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเหรียญในส่วนของตัว แป๊บหนึ่งนะ เป็น Governance Token เนาะตัวนี้ครับเพื่อนๆ ก็เราสามารถที่เทรดได้ในพวก Binance นะครับ Gate.io เว็บเทรดต่างๆ เนาะข้อดีของเกมนี้ก็คือจุดแข็งของเขาก็คือมี Governance Token ที่ เข้าเว็บใหญ่ๆ อย่าง Binance ด้วยเนาะก็มี collab กับ Binance หลายๆ อย่างด้วย ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่ดีเนาะทำให้สุขภาพเราดีด้วยนะครับสำหรับ GST GMT นะครับขออภัยด้วยเนาะตัวนี้ก็ มีการใช้อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะในส่วนของตัว Burn นะครับ ก็อัพเลเวล 50 20 29 30 นะครับ จะใช้ GMT ทั้งสิ้นเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ Mint ตัว rare Epic นะครับ ก็ใช้ GMT ด้วยเนาะ รวมไปถึง การทำ re point อะไรต่างๆเนาะ หรือว่าแบบเราอัพ point ไปแล้วเราอยาก re มาใส่อีกอันนึงอย่างเงี้ย ก็ใช้ GMT นะครับ ตัวนี้เนาะ อนาคต อาจจะใช้เยอะมากขึ้นเนาะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็เขามีว่าเลเวล 30 เนาะ เราจะได้ GMT Earning สามารถเลือกได้ระหว่าง GST กับ GMT อันเนี้ยใครมีรองเท้าเลเวล 30 ก็อาจจะ ได้เป็นเหรียญ GMT แทนเนาะในอนาคตเพราะว่าราคาอาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะคล้ายๆกับในส่วนของตัว XC นะครับ ก็ตัวนี้จะเปรียบเหมือน SLP ตัวนี้จะเปรียบเหมือน ตัว XC เหรียญ XC เนาะซึ่งตัวนี้ถ้าถูกผลิตเยอะก็อาจจะเฟ้อหรือว่าราคาร่วงได้เนาะสำหรับของตัว GST นะครับ แต่ตอนนี้มันมีการใช้งานอะไรค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยรองเท้ามีมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะใช้เยอะขึ้น แล้วถ้าเกิดว่ารองเท้าแต่ละคนเลเวลตันกันหมดล่ะ มันก็ใช้แค่ซ่อมแค่อะไรต่างๆเนาะอันนี้น่าคิดว่าราคาอาจจะ drop ลงไป ถ้าเกิดว่ามีการมิ้นออกมาเยอะมากขึ้น ราคาก็อาจจะโดนเทมากมากขึ้นเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ให้ดูว่าตัว pool อะไรต่างๆ มี GST หลั่งไหลเข้ามาใน pool เป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยววิเคราะห์ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Token GMT ก่อนเนาะว่ามีการถือครองอะไรยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของตัว เนี่ยครับ Binance Smart Chain เนาะก็มีประมาณ 60 ล้านนะครับ ที่เขากำหนดขึ้นมาเนาะก็ตัวเนี้ยสำหรับPancake Swap อะไรต่างๆเนาะตัวนี้ก็มีการ swap GMT กัน บ้างแล้วเนาะก็ตัวนี้ก็ทั่วไปเนาะรวมไปถึงในส่วนของตัวBinance Smart Chain อะไรต่างๆ ด้วยนะครับ สามารถกดส่องได้ตรงนี้เนาะถ้าหากใครจะส่องในส่วนของตัว GMT เนาะมี holder ใครอะไรยังไงบ้างเนาะก็ดูได้นะครับ ตัวนี้ก็ Binance นะครับ Hot Wallet นะครับ ถืออยู่ประมาณ 20 กว่าล้านเนาะแล้วก็ Binance Hot Wallet อีก 10 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็สามารถกดส่องกระเป๋าได้ Gate.io อยู่ 4 ล้านนะครับ ตัว Pancake Swap อยู่ 2 ล้านตรงนี้เนาะที่ถือ GMT อยู่นะครับ แล้วก็ตัวเว็บตรงนี้เนาะชื่อเว็บ mexc.com อยู่ประมาณ 300,000 อันนี้ก็สังเกตได้เลยว่า เว็บเทรดใหญ่ๆ ที่ถือครองเยอะๆ Hot Wallet ฝากถอนอะไรต่างๆเนาะ Hot Wallet Binance นะครับ มีอยู่รวมถึง 2 กระเป๋าด้วยกันเนาะแล้วก็ Gate.io อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นในส่วนของตัวเว็บไหนนะครับ ถืออยู่ ไว้ อ๋อนี่น่าจะประมาณ กระเป๋าของเขานะครับ ถืออยู่ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ อยู่ประมาณ5ล้านเนาะตัวนี้เนาะก็สามารถส่องได้นะครับ อันนี้ในส่วนของตัว BSC อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ Token GMT ก็มี holder อยู่ทั้งหมด 28,000 กว่าคนนะครับ ตัวนี้เนาะมีการทำ transaction อยู่ประมาณ 400,000 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับสำหรับคนถือครองเนาะโอเค ของ Binance ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอีกตัวเนาะ Solana นะครับ ตัวนี้ Solana อยู่ประมาณเกือบเกือบ 6,000 ล้านนะครับ ที่ max supply ของเขามี holder ทั้งสิ้นอยู่ประมาณ 50,000 กว่าคนถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว holder หลักๆนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เป็นของเขาเนาะ STEPN กระเป๋า STEPN ก็เจ้าของเขาถืออยู่ประมาณ 5,000 กว่าล้านนะครับ แล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นใคร420 กว่าล้านอาจจะเป็น พวก สำรองของเขาหรือเปล่าเนี่ยครับเขาก็ ถือครองอยู่ประมาณ 400 กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้ว่ากระเป๋าไหนวาฬถือเยอะนะครับ สามารถแบ่งสัดส่วนประมาณนี้เนาะอ่ะโอเค ก็เรามาดูในส่วนของตัว วิเคราะห์นึงว่าตอนนี้มียอดถือครองค่อนข้างพุ่งสูงมากนะครับเพื่อนๆ จาก หลังวันที่ 17 นะครับ คนเข้ามาเยอะมากเนาะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะตอนนี้ก็พุ่ง holder ทั้งหมดอยู่ประมาณ 54,000 55,000นะครับ ตัวนี้ก็ Active ก็ต่อวันก็ หมื่นกว่าๆถือว่าเยอะมากเนาะในการเทรดอะไรต่างๆสำหรับตัว GMT นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะจาก ขึ้นมาแบบนิดๆหน่อยๆเนาะสำหรับที่ผมลงทุนก็ประมาณมีนาเนาะช่วงเนี้ยก็มีแบบ holder ถือ GMT แค่5,000 กว่านะครับ ตอนนี้ก็พุ่งไปจนแบบ ปุ๊บหลังจากหลังสงกรานต์นะครับ พุ่งสูงมากเนาะก็เป็นแบบทวีคูณเลย คนก็อาจจะรู้จักมากขึ้นเนาะสำหรับตัว GMT มันคือโปรเจกต์อะไรนะครับ ก็พุ่งขึ้นมาแบบมาซื้อแล้วก็ถือครองกันเยอะขึ้นเนาะเก็งกำไรเยอะขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับในส่วนของ Solana เนาะก็ใน chain ต่างๆนะครับ ตลาดที่ซื้อขายก็มีในส่วนของตัว Raydium Swap ของเขาเนาะก็มี เนี่ยครับเว็บนี้ด้วยเนาะที่ ถือครอง volume trade ค่อนข้างเยอะเนาะล็อกไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถส่องดูได้สำหรับ GMT ของ Solana นะครับ ตัวนี้เนาะก็ สรุปของตัว GMT ก็ จาก ที่เริ่มต้น วิเคราะห์กันเข้ามาเนาะสำหรับตัว เดือนที่แล้วผมลงทุนเดือนที่แล้วนะครับ ตัวนี้เนาะก็ ราคาไม่กี่บาทนะครับ 0.7 ดอลเนาะก็ประมาณ 70-80 บาทเนี้ยครับ ก็พุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะจากแรก ๆ ประมาณ 20-28 บาทที่ผมลงทุนแรกๆเนาะสำหรับ GMT ก็พุ่งขึ้นมาเป็น100กว่าบาทก็ถือว่า แข็งแกร่งพอสมควรสำหรับ ecosystem ของเขาเนาะจุดแข็งของเขาเลยนะครับสำหรับ GMT เนาะก็เข้า Binance ได้อะไรต่างๆเนาะก็ GMT ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ โอเค ต่อมาเรามาถึงเหรียญไฮไลท์ของเรานะครับ เหรียญที่เรา earn ได้ทุกๆวันเนาะ GST นะครับ Green Satoshi Token นะครับ เดี๋ยวเรามาส่อง tokenomic กัน อ่ะ เริ่มในส่วนของตัว Binance Smart Chain ก่อนละกันนะครับ Binance Smart Chain มีอยู่ 30 ล้านนะครับ Address ที่ถือครอง 900 กว่าทำไมน้อยล่ะ ก็เพราะว่า chain ตรงเนี้ยเขาเพิ่งเปิดให้เริ่มเล่นเริ่ม earn อะไรต่างๆเนาะ ตอนนี้ก็ มีการ swap token อะไรค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ จาก Pancake Swap swap มานะครับ ตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดู holder กันนะครับ holder หลักๆ ก็น่าจะเป็นกระเป๋าของเขาแหละครับ อยู่ประมาณ 27 ล้านนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็อยู่ใน Pancake Swap อยู่ที่2 ล้านกว่าๆนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็สามารถดูกระเป๋าได้แต่ละกระเป๋าเป็นยังไง ซึ่งมันจะสอดคล้องกันกับตัวที่เขาบอกเนาะ ตรงนี้ กระเป๋าที่เขาถือครองอยู่นะครับ Contract เดี๋ยวผม search ให้ดูเนาะ ตรงนี้นะครับ Contract ของเขาตรงนี้เนาะ ตัวจริง แล้วก็สำหรับตัว Contract ในส่วนของตัว GST SOL นะครับ ตรงนี้เนาะ Token Address นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวจริงที่เรา search หา อันนี้สามารถ cross check กันได้เนาะ ตรงนี้ก็ใช้สำหรับ contract ที่ใช้สำหรับ Bridge Chain นะครับ อ่ะ โอเค ก็ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Analyze นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ตอนนี้จาก ประมาณวันที่ 10 อะไรต่างๆเนาะ เริ่มมีการ ใช้เหรียญ GST อะไรขึ้นเข้ามาเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาก็มีการเปิดให้เล่นใน chain BNB นะครับ อันนี้ก็มีการ โยกย้ายอะไรต่างๆเนาะ ข้อมูลการย้ายเหรียญอะไรต่างๆนะครับ การ swap transfer token เนาะ ตัวนี้ก็สามารถดูได้ว่ามียอดพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว Binance Smart Chain ราคาอาจจะแตกต่างในส่วนของตัวรองเท้านิดนึงเนาะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเพื่อให้มีการมิ้นอะไรต่างๆ กับรองเท้านะครับ อาจจะกลับมาเท่ากันนะครับสำหรับตัว รองเท้าใน chain นี้ ส่วนตัวเหรียญทั้ง2 chain นะครับ ราคาจะเท่ากันเสมอเนาะ เพราะว่าจะมีการ bridge ไปมาระหว่างกันนะครับ อันนี้ก็สามารถ เช็คดูได้เนาะ174 175 บาท อันนี้สามารถดูได้เลย โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Solana นิดนึงนะครับว่ามีการถือครองอะไรยังไงบ้างเนาะในส่วนของ Solana ซึ่งเปิดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับทำให้เรามีผู้เล่นมากมายสำหรับถือครองGST นะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 200,000 กว่าคนแล้วนะครับสำหรับถือครองตัว GST ตอนนี้เนาะแล้วในส่วนของตัว Total Supply ก็ประมาณ 30 ล้านนะครับจะเท่ากับ whitepaper ที่เขาบอกเลยนะครับอันนี้เชื่อถือได้เนาะก็ ฝั่ง ในส่วนของ Solana นะครับ Solana อยู่ 30 ล้านนะครับแล้วก็ BSC อยู่อีก 30 ล้านตรงนี้เนาะ ก็ตรงตามที่เขาบอกนะครับแล้วในส่วนของตัว Holder หลัก ตอนนี้นะครับ STEPN นี่ถืออยู่ประมาณ 22 ล้านนะครับแล้วอันนี้น่าจะเป็นพวก Ecosystem ของเขาเนาะฝากถอนอะไรต่างๆเนาะก็จะมีการโยกย้ายเหรียญค่อนข้างถี่นะครับเนี่ยครับถ้าเรามีการถอน นะครับอาจจะวานนะครับถอนไปแบบ400 GST อะไรต่างๆเนาะฝากเข้าถอนออกเนาะตรงนี้สามารถดูได้ว่าเอ้ยมีคนฝากเข้าเท่าไหร่ถอนออกเท่าไหร่เนาะตรงนี้ก็จะเป็นพูของเขานั่นเองครับสามารถดูได้เนาะตรงนี้ เนี่ยนี่ไงครับนี่มีการฝากถอนยังไงบ้างเนาะสำหรับตัว GST แล้วก็มา analyze ดูว่า holder ของเขาเป็นยังไงบ้างเนาะก็เช่นเคยครับจากที่ผมบอกเนาะช่วงเดือน3นะครับเดือนมีนาช่วงนี้ที่ผมเข้ามาเล่นที่20 กว่านะครับก็มี holder อยู่ประมาณ แค่ 40,000 กว่า holder นะครับ 50,000 เนาะ แล้วก็มี Active Holder ประมาณ 9,000 นะครับต่ออันนี้เป็นต่อวันเนาะ ปุ๊บคราวเนี้ย พอมาถึงวันนี้ครับเพื่อนๆ อยู่ประมาณ 200,000 ขึ้นมาถึง 200,000 ภายใน 1 เดือนถือว่าคนหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับสังเกตจากราคารองเท้าเอ่ยราคาเหรียญ GST GMT เอ่ยนะครับรวมถึง Active Holder ต่อวันนะครับล่าสุด 23 เมษายนนะครับมี Active Holder วันนั้น60,000 กว่าคนนะครับแล้วก็มี Holder ทั้งหมดรวมทั้งสิ้น 240,000 กว่าคนนะครับมาถึงตอนนี้ก็เป็น 246,000 แล้วตอนนี้สำหรับตัว Holder ของSolana นะครับของคนที่ถือ GST อยู่ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ดีเนาะถ้ากราฟยังมี ยอดพุ่งขึ้นไปสูงเรื่อยๆนะครับก็ไปได้สวยสำหรับโปรเจกต์นี้เนาะอ่ะโอเคสำหรับตัวในส่วนของตัว holder หลักนะครับสามารถดูได้เนาะว่าใครถืออะไรวานอยู่ในกระเป๋าไหนมีการโยกย้ายอะไรยังไงบ้างเนาะสามารถดูได้ ใน Analyze ตรงนี้เลยอ่ะมาในส่วนของตัว Market ของเขานะครับก็ราคาอัพขึ้นนะครับค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับตัว GST ก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 5.2 ดอลลาร์หรือประมาณราวๆ175 บาทถือว่าสูงมากๆเนาะเฉลี่ยวันหนึ่งเราอาจจะได้สัก 9 มีรองเท้าคู่เดียวนะครับเหมือนผมอ่ะ ตีไป 7 นะครับ ก็ รวมหักค่าซ่อมแล้วก็วันละ1,200กว่าบาท ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เนาะสำหรับตัว GST โอเค อันนี้เป็นไฮไลท์หลักๆของเกมเลยนะครับ ตัว pool แต่ละ chain เนาะเดี๋ยวมาเริ่มที่ Binance Smart Chain ก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจาก PooCoin นะครับ ตัวนี้ก็มี Liquidity Holding นะครับ ก็คือมี pool เหลืออยู่กี่ล้านนะครับ ตัวนี้สามารถดูได้เนาะ pool ของเขาเหลืออยู่ประมาณ 11 ล้านดอลลาร์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับตัว pool ของเขานะครับ สามารถดู holder ได้เนาะ แล้วก็ชาร์ตได้ว่าตอนนี้มีผู้ถือครองอยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะเริ่มจากวันที่ 10 นะครับ มีการ swap token อะไรต่างๆ เป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็มีbalance ของตัว ดอลลาร์เพิ่มมากขึ้นก็สังเกตได้เลยนะครับ ตัวนี้ เงินเพิ่มขึ้น ก็มีนักลงทุนนำมาแลก GST มากขึ้นเนาะ ก็ทำให้ ยอด pool เป็น USD เนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็มีเงินเข้ามากกว่าเงินออกนะครับ ตัวนี้เนาะก็สังเกตจากกราฟได้เลยเนาะตัวนี้ก็มีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะนักลงทุนหลั่งไหลเข้ามา เยอะจากวันก่อนมากๆเนาะจาก 10 ล้านตอนนี้ก็พุ่งเป็น 11 ล้านกว่าๆจะขึ้น 12 ล้านแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีคน เข้ามาถือครองเยอะมากขึ้นเนาะสำหรับตัว GST โอเคสำหรับตัวSolana นะครับมี3 swap เนาะตัวนี้เนาะสามารถดูได้ทั้ง 3 เลย มาเริ่มในส่วนของตัวนี้เนาะออค่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย ตรงนี้ก็ ดูได้เลยว่าราคาจาก 1 GST เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตัวนี้เนาะก็ตอนนี้มีดอลลาร์อยู่ประมาณ 17 ล้านนะครับ แล้วก็ รองรับตัว เวลาเรา swap นะครับ เวลาเรา swap จาก GST เป็นดอลลาร์เนาะเขาก็จะมีดอลลาร์ตัวนี้ที่รองรับอยู่นะครับก็จะเป็น Ecosystem ของเขานะครับ ก็ swap ไป swap มาเนาะก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะมากเนาะ17 ล้าน ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้ก็มาในส่วนของเรเดียมอยู่ 4 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ในส่วนของตัว ซีลอมหรือเปล่าครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเนาะอยู่อีก 3 ล้านดอลลาร์รวมๆนะครับ 3 ล้าน อ่ะตีไป 5 ล้านนะครับ แล้วอันนี้ 18 ล้านนะครับ ก็ 20 กว่าล้านสำหรับตัว chain Solana นะครับ ตัวนี้แล้วก็ chain Binance Smart Chain อีก 11 ล้านนะครับ รวมๆก็เกือบเกือบ 30-40 ล้านดอลลาร์ที่ถือครอง ในส่วนของตัว liquidity pool ที่รองรับการแลกเงินเข้าแลกเงินออกนะครับ ถ้าสมมุตินักลงทุนขายเหรียญก็เขาก็จะมา swap เป็นเหรียญ USD C ให้เรานะครับ ตัวนี้เองนะครับ คือ pool ของเขาที่เหลืออยู่นะครับ ถือว่าเหลือเยอะมากๆ หรือว่ามีการหมุนเวียนเยอะมากๆนะครับ อนาคตอาจจะพุ่งไประดับ100 ล้านเนาะ liquidity ของเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับตัว pool ของเขาที่ มีเงินหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากขึ้นเนาะจากครั้งก่อน โอเค ก็ เบื้องต้นมาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดเนาะก็ให้เพื่อนๆพิจารณากันเอาเองนะครับสำหรับการลงทุนของเพื่อนๆเนาะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel เกมกาวๆด้วย สวัสดีครับ